กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มะเขือนะครับผมกับเกมสาวถ้ำนะครับผมของค่าย PG นะท่านผู้ชมนะครับวันนี้พี่มะเขือก็มีทุนมาที่968 บาทนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับพี่มะเขือด้วยนะครับผมว่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาท่านผู้ชมนะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะเราจะมาแบบเลขซอฟๆไปก่อนท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะ9 บาทนี่แหละนะสัก30 รอบนะท่านผู้ชม เล่นกันแบบ speed แบบปวดปาดปวดปาดไปเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเอาสิเอาสิมาสิมาสิ เฮ้ยแหน่ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองกันเลยนะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่มีวายอุ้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 ย อุ้ย โอ้ยไวไปทำใจไม่ทันครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆเสียนะค่อยๆหมุนค่อยๆเสีย โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม โอ้ยลองกดเองดีกว่านะครับผมนะ หมุนหมุนไปเมื่อกี้ เจ็บหนักอยู่นะ10ครับ คิวแถว3ไม่เข้านะไปอยู่แถว2นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ปล่อยค่อยๆเอามาสิเอาสิมาสิ อีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวเดียวพี่จอดพี่จอดจอดจอดไม่จอดนะครับผมนะไปต่อ อุ้ย โอ้โห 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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันก็มาหลังสุดเลยโอ้โหไม่มีโอกาสลุ้นเลย โอ้โหเอาเมื่อกี้ขอโทษเมื่อกี้เขือขอโทษ โอ้โหเป็นวายเฉยเลย โอ้ยต้องเป็นเคอะ เคด้วยเคด้วยไม่มา อ้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่ท่านผู้ชมยังได้อยู่ ต้องเป็นเค หรือ scatter ก็ได้ โอ้โห โอ้ยให้กูลุ้นเยี่ยวเหนียวไปไหมเนี่ย เอาเซมา5 บาท เงียบ จึ๊บ เป็นไงเป็นไง เงียบไปท่านผู้ชมนะเข้าฟรีเกมมาก็ เท่านั้นแหละนะได้มา38บาท อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย โอ้ ได้มาอีกแค่30อ้าว ฮะ อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ โอ้โห แม่ กูไป3 บาทก็ได้ ไม่ดีกว่าท่านผู้ชม เฮ้ยนี่แต่เราไป20เหรอ20อ่ะเราลอง20สัก30รอบดูนะท่านผู้ชมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ จะมาไหมนะ เอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อ เต็มแผงล่ะแต่ตัวคุด เฮ้ย ฮะ มายังไงก่อน อ้าว เอ้ย มายังไงเมื่อกี้แวะมาเยี่ยวเหรอแล้วก็ไป อ้าว มาบ่อยๆนะ แบบเนี้ยมา บ่อยๆนะแบบเนี้ยมาบ่อยๆนะ โอ้โห เนี่ยต่อไปเป็นมหากรรมล่อซื้อใช่ไหมล่ะ เอาสิแหม โอ้โห โอ้โหเอาสิเอา20เอา เข้าหน่อยเข้าหน่อยสิจอดพี่จอด พี่ไม่จอดเลย เอ้ยนะ เรียบร้อยนะ นะครับผมนะ ก็มันก็ได้มาขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ ไปเล่น ขออนุญาตเป็นที่2 บาทนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเก็บทุนเอาไว้นะครับผมนะเราก็ไม่ควรที่จะผลีผลามนะเผื่อมัน เกิดผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นมาเนี่ยเราก็จะซวยเอานะท่านผู้ชม ขออนุญาตสักครู่นะครับผมนะขยับ พัดลมปรับแอร์สักแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นร้อนๆ ไม่มาไม่เข้าเลยเหรอพี่ scatter อะ scatter หายไปไหนหมดอะ scatter อะ scatter ไม่มีเลย scatter อะเงียบเลยอะ เอาสิ เสียงเหมือนฝนจะตกก็ท่านผู้ชมไม่ตัวคูณน้อยนะเมื่อกี้นะตัวคูณน้อยไปหน่อยนะ แหมนะ อึบ อึบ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 เอมาไม่มา แน่นอนละเคแถวหนึ่งเท่านั้น เอ้ยจอดพี่จอด5 ตัว 5 ตัวไปเลยพี่ บุญเท่าไหร่แล้วนะครับผมที่เข้ามานะจ๊ะแต่ว่ามันน่าเสียดายมันเบ็ดที่2 บาท น่าจะเข้าตอนเบ็ดละ20นะ เอแถวหนึ่งอ้าวยังได้อยู่ผู้ชมเอยังเป็นได้อยู่คูณ6มาดีมาดีมาส่งดีเอโอ้โห นะ จะขอเป็น A นะครับผมเป็น A นะแต่ว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะตัวคูณเราก็ไปถึงที่คูณ10แล้วนะ รอบหมุนเหลืออีกตั้งเยอะนะครับผมนะ เอาเสีย ลายอย่างสวยนะเมื่อกี้ มันจะเข้าอะไรตอนเนี้ย10ไม่มีทางครับผม คูณ16คูณ16แล้วจ่ายหน่อยพี่นี่แหละ เจ น่าเสียดายนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะ เราก็ได้มาเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะครับผมนะ ทุนเรามาแค่900กว่าเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ประมาณบวกประมาณ 5,000 ประมาณถ้าเอาจริงๆก็ประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับผมนะ มา ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไป10 บาทให้แล้วกันนะ เผื่อท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับผมนะก็มันเหลือนะครับผมนะก็มันเหลือนะครับผมนะสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็จะมีอ่านคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมก็ตามไปกันดูนะจ๊ะ อุ๊บเอ้ย เอามีวายมาเคเรียโอ้โหเอาเรียบร้อย เป็นไง คิดจะมาก็มาแบบนี้เหรอ โอ้โหนะแต่ว่ามันก็มาแบบ น้อยนะท่านผู้ชมนะ ตัวคูณไม่มีเฉยๆนะ แม่ถ้าตัวคูณมานี่บันเทิงนะครับผม อีก228นะแต่ว่ารู้สึกว่ารอบนี้จะเป็น big game เยอะนะครับผมนะ big game เยอะมากนะครับผมนะ โอ้โห ไม่มีครับผมไม่มีรายการจ่ายต่อนะไปยากไปยากรายนี้ไปยากนะครับผม เอ้ย โอ้ยาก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 นั่นไง เฮ้ย เอ้ย ไปยากครับผู้ชมลายนี้ไปยากมากๆอึบ เคอะ อ้าวโอ้โห มายากมาเย็นมายากมาเย็น เต็มแผงอะไรล่ะคิวคิว 1 3โอ้โห ไม่เข้าเลยกดเองก็ได้นะ10 10โอ้โหเป็นตัวอะไรวะเนี่ยนะครับผมนะ เอาล่ะอะไรก็ได้ที่มันตรงรายการจ่าย10โอ้โห โอ้โหจ่ายยากมากคุณผู้ชมนะ10 บาทนะไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ใจ เธอ เขียวแถวหนึ่งไม่มา เขียว อะไรอีกอะโอ้โอ้มีเป็นวายมาเจกินเต็มแผง เอามาต่อเว้ยได้เว้ยเคเคเคมาวาย ชมพูชมพูมาเต็มเท่าไหร่โอ้โห โอ้โห20ก็แตก10 บาทก็แตกครับผม สงสัยเราต้องอำลากันแล้วแหละนะท่านผู้ชมนะโอ้โห มา900กว่า มาแค่ใบสีแดง9ใบท่านผู้ชมรับกลับไป14ใบเท่าๆไง ไม่ต้องพึ่งออโต้นะครับผมนะกดเองนี่แหละนะครับนิ้วล้วนๆเลยนะ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้พี่มะเขือก็อิ่มแป้แล้วนะก็ต้องขอเอากล่าวคำอำลากับทุกท่านไปเพียง เท่านี้นะครับผมยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe พี่มะเขือด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้พี่มะเขือก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ